สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ชั้นปีที่สอง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาท วันนี้จะมานำเสนอโรคมะเร็งเต้านม Breast Cancer สถานการณ์โรคมะเร็งเต้านมในประเทศไทย สถิติผู้ป่วยใหม่มะเร็งเต้านม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จำนวน สามพันสามร้อย ราย สองพันห้าร้อยสามสิบหก จำนวน สี่พันสองร้อยยี่สิบสาม ราย สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ราย สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เจ็ดพันหนึ่งร้อยหก ราย และ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จำนวน แปดพัน ราย มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบบ่อยในผู้หญิงไทย โดยพบมากเป็นอันดับสองรองจากมะเร็งปากมดลูก อัตราเพิ่มของมะเร็งเต้านมคาดว่าจะมากเป็นอันดับหนึ่งของผู้หญิงทั้งหมด มะเร็งเต้านมในประเทศไทย จังหวัดเชียงใหม่ มะเร็งปากมดลูกเป็นอันดับหนึ่ง สอง มะเร็งปอด สาม มะเร็งเต้านม จังหวัดขอนแก่น อันดับหนึ่งคือมะเร็งตับ อันดับที่สองก็คือมะเร็งปากมดลูก และอันดับสามคือมะเร็งเต้านม กรุงเทพมหานคร อันดับหนึ่ง มะเร็งเต้านม อันดับที่สอง มะเร็งปากมดลูก สงขลา อันดับหนึ่ง มะเร็งปากมดลูก และอันดับที่สองคือมะเร็งเต้านม จะเห็นได้ว่าประเทศไทยนั้น อันดับหนึ่งจะเป็นมะเร็งปากมดลูก และอันดับที่สองก็คือมะเร็งเต้านม
ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านม ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไป จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านม โดยพบบ่อยในผู้หญิงที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป หญิงที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านม จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมมากกว่าคนปกติ รวมทั้งผู้ป่วยที่เคยเป็นมะเร็งเต้านม ก็มีอัตราเสี่ยงที่จะกลับมาเป็นใหม่สูงกว่าคนปกติด้วย ผู้ที่มีบุตรหลังอายุ สามสิบ ปี รวมทั้งหญิงที่ไม่เคยมีบุตร จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมมากขึ้น การกลายพันธุ์ของยีน เช่น การเกิดการกลายพันธุ์ของยีน Breast Cancer วัน หรือ Breast Cancer ทู สามารถทำให้เกิดมะเร็งเต้านม และสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ ผู้หญิงที่มีประจำเดือนมาตั้งแต่อายุก่อน สิบสอง ปี หรือประจำเดือนหมดช้าหลังอายุ ห้าสิบห้า ปี จะมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมได้ง่ายกว่าคนปกติ ผู้ที่รับประทานฮอร์โมนเพศหญิง รวมทั้งผู้ที่ได้รับยาคุมกำเนิดเป็นเวลานาน อาจเกิดมะเร็งเต้านมมากยิ่งขึ้น การสูบบุหรี่ทำให้เพิ่มโอกาสในการเกิดเป็นมะเร็งเต้านมมากขึ้น ปัจจัยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านม การตั้งครรภ์อายุน้อยกว่า สามสิบ ปี การให้นมบุตร ออกกำลังกาย อาหาร ผัก ผลไม้
อาการของมะเร็งเต้านม มะเร็งเต้านมระยะเริ่มต้นนั้นจะไม่มีอาการเจ็บและไม่แสดงอาการใดๆ อาการอาการของมะเร็งเต้านม หนึ่ง มีก้อนที่เต้านมร้อยละสิบห้าของก้อนที่คลำได้ บริเวณเต้านมเป็นมะเร็งเต้านม สอง มีการมีปวดเต้านม ผื่นที่เต้านม มีการเปลี่ยนแปลงขนาดและรูปร่างของเต้านม สอง หัวนม หัวนมมีการหดตัว คัน หรือแดงผิดปกติ มีเลือดหรือน้ำออกจากหัวนม ร้อยละยี่สิบของการมีเลือดออกจะเป็นมะเร็ง สาม ผิวหนัง ผิวหนังมีการเปลี่ยนแปลง เช่น รอยย่น รอยบุ๋ม หดตัว หนาผิดปกติ บางส่วนมีสะเก็ด บวมหรือแดง ผิวหนังอักเสบ มะเร็งเต้านม ลักษณะทางคลินิก เส้นเลือดดำมีการขยายตัวออก สี่ รักแร้ พบก้อนที่รักแร้ เจ็บบริเวณรักแร้
การวินิจฉัยมะเร็งเต้านม การซักประวัติตรวจร่างกาย การประเมินผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ต้องเริ่มจากการซักประวัติและตรวจร่างกายอย่างถี่ถ้วน การตรวจโดยวิธีแมมโมกราฟี สามารถตรวจพบมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรกได้ อาจพบลักษณะผิดปกติเฉพาะของมะเร็ง เช่น มีก้อนในเต้านม มีก้อนหินปูนแทรกในเนื้อนม หรือมีการบิดเบี้ยวของเนื้อเต้านม ความแม่นยำในการตรวจอาจสูงถึง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การเจาะดูดเซลล์จากก้อนของเต้านม ใช้สำหรับเก็บตัวอย่างเซลล์จากก้อนเนื้อไปพิสูจน์ทางพยาธิวิทยา การผ่าตัดพิสูจน์ชิ้นเนื้อ เป็นการตัดก้อนเนื้องอกหรือบางส่วนของก้อนเนื้อและนำไปพิสูจน์ทางพยาธิวิทยา ระยะของมะเร็งเต้านม ระยะที่ หนึ่ง ก้อนมะเร็งมีขนาดไม่เกิน สอง เซนติเมตร และยังไม่ลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลือง ระยะที่ สอง ก้อนมะเร็งมีขนาดระหว่าง สองถึงห้า เซนติเมตร ซึ่งอาจจะลุกลามไปยังต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้หรือไม่ก็ได้ ระยะที่ สาม ก้อนมะเร็งมีขนาดใหญ่กว่า ห้า เซนติเมตร และลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้แล้ว แต่ยังไม่แพร่กระจายไปสู่อวัยวะอื่น ระยะที่ สี่ มะเร็งแพร่กระจายไปสู่อวัยวะอื่น ๆ แล้ว
การรักษามะเร็งเต้านม ปัจจุบันนี้การรักษามะเร็งเต้านมที่ได้ผลดีที่สุดจะต้องเป็นการผสมผสานกันระหว่าง การผ่าตัด การฉายรังสี เคมีบำบัด หรือฮอร์โมนบำบัด การผ่าตัดปัจจุบันที่ทำกันบ่อยๆ มีสองชนิด คือ หนึ่ง ตัดเต้านมออกทั้งหมด คือจะตัดเต้านมข้างที่เป็นมะเร็งออกทั้งหมด รวมทั้งเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออกไป เป็นการผ่าตัดมาตรฐานที่ทำกันอยู่ สอง ตัดเต้านมออกบางส่วน จุดประสงค์ก็คือต้องการเก็บเต้านมไว้เพื่อความสวยงาม เคมีบำบัดและฮอร์โมนบำบัด ใช้ในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมที่มีการแพร่กระจายของโรค หรือภาวะที่มีการลุกลามของโรคเฉพาะที่อย่างรุนแรง ใช้เพื่อเป็นการรักษาเสริมในผู้ป่วยที่มีอัตราเสี่ยงต่อการกำเริบของโรคสูง การฉายรังสีหลังผ่าตัด เพื่อทำลายเซลล์มะเร็งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ที่อาจหลงเหลืออยู่ที่บริเวณต่อมน้ำเหลือง สามารถลดอุบัติการเกิดการกลับมาเป็นซ้ำลงได้ อัตรารอดชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมจะเห็นได้ว่า มะเร็งเต้านมระยะที่หนึ่ง จะมีอัตราการอยู่รอดสูงกว่ามะเร็งระยะที่สี่
การคัดกรองมะเร็งเต้านมในประเทศไทย การตรวจเต้านมด้วยตนเอง Breast Self Examination บี เอส อี หนึ่ง การสังเกต Looking สอง การสัมผัส Feeling การตรวจโดยแพทย์ การตรวจโดยวิธีเมมโมกราฟี แนวทางการคัดกรองมะเร็งเต้านมในประเทศไทย หนึ่ง การคัดกรองมะเร็งอย่างเป็นระบบ สตรีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ควรตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตนเอง อายุ สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า ปี ควรได้รับการตรวจโดยแพทย์ทุกปี สอง การค้นหามะเร็งระยะแรก เริ่มในสตรีไทยโดยสมัครใจ ให้ความรู้ความตระหนักแก่สตรีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ได้รับการตรวจเต้านมโดยแพทย์ทุก สาม ปี อายุ สี่สิบถึงหกสิบเก้า ปี ควรได้รับการตรวจเมมโมแกรมทุกปี สาม กลุ่มสตรีที่ควรได้รับการตรวจจากแพทย์เป็นพิเศษ ได้รับยาฮอร์โมนทดแทนเกิน ห้า ปี ไม่มีบุตรหรือตั้งครรภ์เมื่ออายุมากกว่า สามสิบห้า ปี ประจำเดือนครั้งแรกมาเมื่ออายุน้อยกว่า สิบสอง ปี หมดประจำเดือนเมื่ออายุมากกว่า สี่สิบห้า ปี น้ำหนักมาก โรคอ้วน มียีนผิดปกติ Breast Cancer วัน Breast Cancer ทู สี่ ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเป็นมะเร็งเต้านม ญาติที่มี ผู้ที่มีญาติสายตรงเป็นมะเร็งเต้านม ผู้มีประวัติเคยเป็นมะเร็งเต้านม ผู้ที่ได้รับการฉายแสงที่ทรวงอก ผู้ที่เคยตัดชิ้นเนื้อของเต้านมได้ตรวจและพบเป็นชิ้นเนื้อชนิด Atypical Dysplasia กลุ่มสตรีดังกล่าวควรได้รับการตรวจเมมโมแกรม ร่วมกับการตรวจอุลตราซาวด์และตรวจเต้านมโดยแพทย์ทุก หนึ่งถึงสอง ปี เมื่ออายุ สี่สิบ ปี หรือเมื่อมีอายุน้อยกว่า ห้า ปี ของญาติที่เป็นมะเร็งเมื่ออายุน้อย สรุปการดูแลเต้านม หนึ่ง อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ควรเริ่มตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกเดือน สอง สำหรับผู้ที่มีประวัติในครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านม ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อขอคำแนะนำ สาม หากพบสิ่งผิดปกติ บริเวณเต้านมหรือรักแร้ ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันที ขอบคุณค่ะ